วันนี้จะเอาวิธีการติดซิปยีนซิปฟันทองเหลืองสำหรับมือใหม่มาฝากทุกคนนะคะ เราได้ซิปมานะคะเราก็เลาะสาบออกเราก็จับซิปด้านถูกนะคะคว่ำไปกับสาบด้านนี้นะคะด้านที่เป็นใหญ่ๆที่เป็นโค้งๆจากนั้นเราก็จะเย็บ ให้ซิปเนี่ยติดกับสาบหนึ่งครั้งก่อนนะคะกดซิปไว้นะคะดึงผ้าตึงๆแล้วกดซิปไว้อย่าให้ซิปโก่งนะถ้าหากว่าซิปโก่งเดี๋ยวสาบโก่งนะคะสาบโปร่งสาบโก่ง เย็บสองเส้นนะคะเย็บได้หนึ่งเส้นแล้วเราก็เย็บอีกครั้งหนึ่ง ก้นซิปเราให้สูงขึ้นมาจากสาบเนี่ยประมาณ1เซนถึงครึ่งนิ้วนะคะเพื่อที่เอาไว้เก็บ โค้งอ่ะ โค้งสาบ จากนั้นเราก็เย็บขอบอมได้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ พอเย็บเข้าขอบเสร็จแล้วล็อกซิปไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาวนนะคะวนสาบซิปข้างล่าง โดยการที่เราจะ ลูดซิปขึ้นนะคะ เนี่ยเราลูดซิปขึ้นแบบนี้แล้วเราก็ยกปีกซิปข้างหนึ่งขึ้นนะคะแบบนี้ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะพี่ลืมกดวิดีโอ แล้วเราก็ เนี่ยเราพับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะข้างหนึ่งแล้วเราก็ คิ้วไปเลยเส้นที่หนึ่ง เอามือค้ำหัวซิป ไว้ตูดซิปที่มีเหล็กอะค่ะค้ำไว้อย่าให้ เข็มโดน เย็บขึ้นมาแล้วเราก็วนนะคะวนกลับไปเลย เป็นเส้นคู่เหมือนเดิมอะ ซิปยีนกับซิปพลาสติกจะใส่ไม่เหมือนกันนะคะถ้าซิปยีนจะใส่ลักษณะนี้เพราะว่าสาบข้างล่างเขาใหญ่แต่ถ้าซิปฟันพลาสติกเนี่ยสาบล่างเล็กเราก็จะเย็บแล้วก็วนได้เลย จากนั้นเราก็จะมาจับชิ้นอีกด้านหนึ่งนะคะเย็บติดกับซิปก่อนดึงตรงก้นซิปให้ตึงๆถ้าดึงไม่ตึงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นโป่งพองนะคะ พอเราเย็บได้หนึ่งครั้งแล้วเราก็ เอาสาบมาลองนะคะเอาสาบมาลองแล้วเราก็เย็บตรงขอบอมมาเลยนะ ถ้าทำแบบนี้ซิปจะเข้าง่ายนะคะทุกคนแล้วเราก็คิ้วลงมานะคะคิ้วลงมาตามปกติจับสาบที่รอง ให้เหมือนเดิมนะคะเนี่ย สาบตรงเนี้ยเขาใหญ่ถ้าเป็นยีนเนี่ยเราก็จะต้องเข้าแบบเมื่อกี้ก่อน ถ้าเราเข้าแบบซิปพลาสติกเนี่ยมันจะวนไม่ได้วนแล้วมันจะทับสาบข้างล่าง เราก็ย้ำลงมาประมาณตรงเหล็กกั้นซิปข้างล่างนะคะย้ำนิดนึง จากนั้นเราก็จะมาเย็บ เส้นคิ้วที่จากเป้าขึ้นมานะคะเนี่ยถ้าเราไม่เย็บครั้งแรกตอนที่เราจะเข้าสาบอีกด้านหนึ่งใช่ไหมแล้วเราจับไม่ตึงตรงนี้มันจะพองนะคะเราจะทำให้สาบซิปโก่ง โก่งแล้วพองขึ้นมาเวลาลูกค้าใส่อ่ะมันจะพองขึ้นมาเลย ก็วนมาเลยค่ะ เป็นคิ้วคู่ตามเดิมเขา ถ้าเราเข้าถูก แนวเนี่ยมันจะเข้าง่ายนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมมันก็จะเรียบแบบนี้สาบก็จะเรียบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามพี่นะคะ พี่นาซ่อมผ้าแฟนเพจขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ